ก้าวไกลออกมาฟันธงชัดเลยครับทำสื่อชี้นายพิธาจะรอดคดีหุ้น ITV ด้านเจี๊ยบอมรรัตน์ปลอบใจหรือว่าหลอกตัวเองกันแน่ครับ พรรคก้าวไกลนะฮะได้เผยแพร่คลิปความยาวกว่า เจ็ด นาทีเลยนะฮะเปิดหลักฐานข้อเท็จจริงและเชื่อว่าเป็นอย่างยิ่งว่านายพิธาริมเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้กลับมาเป็นสสอีกครั้งเพราะว่าจะรอดพ้นคดีหุ้น ITV ครับ นางอมรรัตน์นะครับระบุว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่ารอดแน่นอนทั้งสองคดีจากผลตัดสินครั้งนี้ว่านโยบายหนึ่งหนึ่งสองเป็นภัยต่อความมั่นคงแล้วก็จะมีคนไปร้องยุบพรรคอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมฮะก็จะเป็นปีหรือว่าเกือบปีว่าจะตัดสินยุบพรรคหรือเปล่าขึ้นกับสถานการณ์ตอนนั้นครับ กลายเป็นประเด็นที่สังคมกำลังถูกจับตามองอยู่ในขณะนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะจากกรณีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการรายงานว่าพรรคก้าวไกลนะฮะได้มีการเผยแพร่คลิปความยาวกว่า เจ็ด นาที สาม วิเปิดหลักฐานข้อเท็จจริงที่เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่านายพิธาเนี่ยนะครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลและสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลเนี่ยจะรอดพ้นจากคดีหุ้นสื่อ ITV ได้กลับมาเป็นสสและอาจได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในรัฐสภาอีกครั้งครับโดยคลิป เจ็ด นาทีนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยยกผลโพลต่างๆสะท้อนความนิยมของนายพิธาจากพรรคก้าวไกลจนกระทั่งพรรคนะฮะคว้าชัยชนะเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมมาได้ครับนอกจากนั้นยังระบุอีกว่ากระบวนการพยายามที่ทำให้นายพิธาเนี่ยหลุดออกจากการเป็นสสส่งผลเชิงจิตวิทยาต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีครับจากการกล่าวหาว่าถือหุ้นสื่อมวลชนอันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญโดยพรรคก้าวไกลนะคุณผู้ชมฮะเปิดหลักฐานซึ่งเป็นคลิปวิดีโอขณะที่ ITV นะครับออกอากาศวันสุดท้ายคือวันที่ สิบสี่ มกราคม ห้าหนึ่ง ก่อนหลังเวลาเที่ยงคืนครับจะปิดตำนาน ITV ไปตลอดกาลแต่ในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะพรรคก้าวไกลเนี่ยเชื่อว่านายพิธาเนี่ยจะไม่ถูกตัดสิทธิ์หรือว่าหลุดออกจากการเป็นสสเพราะว่า ITV นะครับไม่ใช่สื่อมวลชนแล้วด้วยเหตุผลดังนี้หนึ่งไม่มีใบอนุญาตคลื่นความถี่เนื่องจาก ITV นะครับถูกรัฐบาลไทยเนี่ยแจ้งยกเลิกสัญญาไปตั้งแต่ปี ห้าสิบ สอง ครับภายหลังมีการออกพรบองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยก่อให้เกิดสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ครับเลยทำให้ ITV เนี่ยต้องเลิกประกอบกิจการโทรทัศน์รวมถึงยังมีคดีพิพาทเกี่ยวกับค่าเสียหายในศาลปกครองกับรัฐบาลอีกด้วยครับนายคิมนะฮะประธานการประชุมผู้ถือหุ้น ITV เนี่ยยืนยันต่อศาลว่า ITV ไม่มีพนักงานไม่มีรายได้จากการทำสื่อไม่มีการทำสื่อและยังไม่มีแผนจะทำสื่อครับและถ้ายึดตามความวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ก็ไม่น่าจะเป็นห่วงเพราะศาลเนี่ยเคยเห็นว่าหากไม่มีรายได้จากการทำสื่อก็ไม่ถือว่าเป็นสื่อครับไม่มีหลักฐานจดแจ้งการพิมพ์จึงไม่อาจเป็นผู้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือว่าหนังสือพิมพ์อื่นได้ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการวิดีทัศน์และสื่อโฆษณาจึงไม่อาจประกอบกิจการดังกล่าวได้ครับศาลปกครองสูงสุดนะฮะชี้ว่า ITV เนี่ยไม่ปรากฏหลักฐานการดำเนินการสื่อวิทยุโทรทัศน์นะครับหรือต่อให้สมมติว่าเป็นสื่อมวลชนจริงเนี่ย นายพิธาก็มีหลักฐานว่าไม่ได้ครอบครองหุ้นตั้งแต่วันที่สมัครสสคือตั้งแต่ยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชตอนเป็นสสปีหกสองนะครับนายพิธานะครับแจ้งชัดเจนนะครับคุณผู้ชมฮะว่าถือหุ้นดังกล่าวในฐานะผู้จัดการมรดกจากคุณพ่อที่เสียชีวิตไปเท่านั้นนะครับหรือหากศาลเนี่ยมองว่าถือหุ้นสื่อจริงนะฮะหุ้นดังกล่าวนะครับมีสัดส่วนเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมไม่สามารถครอบงำสั่งการให้ทำการใดๆหรือว่าไม่ทำการใดๆได้สรุปแบบเข้าใจง่ายๆแบบอ่ะเดี๋ยวผมสรุปแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านให้คุณผู้ชมฟังเลยแล้วกันนะคือครับ ITV เนี่ยไม่ใช่สื่อ สอง ITV ไม่มีคลื่นความถี่ครับ สาม ITV ไม่มีใบอนุญาตสี่ครับ ITV เนี่ยไม่มีรายได้จากการทำสื่อนะครับข้อห้าครับนายพิธาเนี่ยถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกและข้อหกครับถ้านายพิธาถือหุ้นจริงเนี่ยอ้างว่าถือเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งไม่สามารถสั่งการหรือว่าครอบงำใดๆได้ครับโดยพรรคก้าวไกลนะครับเน้นย้ำว่าที่สำคัญคือตอนนี้ไม่มี ITV แล้วนายพิธาเนี่ยไม่เคยไปออกเวทีดีเบต ITV ไม่เคยใช้ ITV สร้างความนิยมให้ตนและพรรค ITV ไม่เคยออกข่าวใส่ร้ายป้ายสีพรรคอื่น ITV ไม่ได้นั่งจัดรายการ fake news ให้ผู้อื่นเสียหายอันนี้ เขาแอบว่าช่องไหนหรือเปล่าฮะจนทำให้เกิดการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมขณะที่นายพิธานะครับมีความมั่นใจในข้อมูลข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานทั้งหมดดังนั้นครับก้าวไกลเนี่ยบอกไว้เลยครับว่า ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ไม่ต้องกังวลครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมฮะนางอมรรัตน์โชคประมิตรกุลครับได้มีการออกมาโพสต์ Facebook ด้วยนะครับว่าความเห็นของดิฉันนะคะจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนัดอ่านคำตัดสินคดีหุ้นสื่อคุณพิธาวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ตามด้วยคดีที่พรรคก้าวไกลเนี่ยถูกร้องเรียนเรื่องของเสนอนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงซึ่งต่อของใครก็ไม่รู้ไม่ห่วงอะไรเลยสถานการณ์บ้านเมืองเวลาเนี้ยมั่นใจว่ารอดทั้งสองคดีส่วนกรณีที่หลังจากนี้เนี่ยจะมีนักร้องยื่นฟ้องยุบพรรคต่ออีกหรือไม่ประเมินว่าคำตัดสินเนี่ยที่จะออกมามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเมืองในช่วงนั้นๆค่ะนอกจากนี้นะครับเธอยังลงแชทบทสนทนากับใครสักคนหนึ่งก็ไม่รู้ฮะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนายพิธาแล้วก็อนาคตของพรรคก้าวไกลซะเหลือเกินนะครับซึ่งนางอมรรัตน์ตอนนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับก้าวไกลแล้วนะครับเพราะว่าถูกปลดแล้วแต่ก็ได้มีการปลอบใจนะครับพร้อมระบุว่าส่วนตัวเนี่ยพี่เชื่อเหลือเกินว่ารอดแน่นอนทั้งสองคดีจากผลตัดสินครั้งนี้ว่านโยบายหนึ่งหนึ่งสองเป็นภัยต่อความมั่นคงแล้วก็คงจะมีคนไปร้องยุบพรรคอีกทีหนึ่งละมั้งหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นปีหรือว่าเกือบปีว่าจะตัดสินยุบหรือเปล่าขึ้นกับสถานการณ์ตอนนั้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมฮะทั้งหมดเนี้ยที่ทางก้าวไกลเนี่ยทำออกมาเพื่อปกป้องนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือว่าการที่นางอมรรัตน์เนี่ยออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะครับจะเป็นการปลอบใจกันเองหรือว่าหลอกตัวเองกันแน่ครับ